Ten of Swords หรือไพ่สิบดาบ ในรูปเป็นผู้ชายนอนคว่ำ อยู่ริมบึง โดดเดี่ยวอ้างว้าง เขาถูกดาบสิบเล่มทิ่มแทงหลัง ดูเหมือนว่าจะเสียชีวิตไปตรงริมทะเลสาบนั้น มันเป็นช่วงเวลารุ่งอรุณที่กำลังเริ่มต้นเหนือเส้นขอบฟ้า ไพ่ใบนี้หมายถึงการจุดจบอะไรบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นความสัมพันธ์หรือสถานการณ์ใดๆ การมองและประเมินบางอย่างผิด ซึ่งในขณะที่เวลารุ่งอรุณกำลังเริ่มต้น อันจะหมายถึงพันธสัญญาและการเกิดใหม่ ไพ่ใบนี้อาจจะดูน่ากลัว เศร้าหมอง มีความหมายไปในเชิงลบมากกว่าการทำลายและการเริ่มต้นชีวิตใหม่ ซึ่งก่อให้เกิดภาวะปัญหาอะไรต่างๆที่ยุ่งยาก ไพ่สิบดาบเป็นสถานการณ์ที่แย่มากทั้งด้านธุรกิจร่างกาย ความเจ็บป่วยอาจจะต้องเข้าถึงโรงพยาบาล ป่วยเรื้อรัง เป็นโรครักษายาก ธุรกิจการงานต้องพบกับอุปสรรค ยากที่จะแก้ไขจนล้มเลิกกิจการหรือเซ้งกิจการให้ผู้อื่น ความรักแตกแยก ยากที่จะประสานกลับมาได้อยู่สภาพเดิม การเรียนก็อาจจะผลการเรียนตกต่ำหรือว่าสอบตก เพราะฉะนั้น ไพ่สิบดาบมีนัยยะถึงความเจ็บป่วย เจ็บปวด บาดเจ็บ และจุดจบ ความจริงที่แม้จะทิ่มแทงให้เราเหมือนตายทั้งเป็น แต่เราจะต้องไม่ เสียความมั่นใจต่อความพ่ายแพ้ ไม่ว่าคุณจะต้องถึงขั้นที่ เปลี่ยนแปลงนำไปสู่จุดจบของเรื่องหนึ่งด้วยความยากลำบากและความเจ็บปวด สถานการณ์นี้จะทำให้คุณเรียนรู้ต่อการเริ่มต้นหรือก้าวย่างจากผลที่ผ่านความเจ็บปวดและจุดจบในครั้งนี้